อะไรนะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาดูรถกันที่ 11 12 ตอนนี้แนะนำรถนะคะตอนนี้จะขึ้น ทศวรรษใหม่นะขึ้นปีใหม่ใครสายแคมปิ้งที่หารถนะคะ PPV ที่เป็น 7 ที่นั่งนะคะตัวนี้ตอนนี้ก่อนปีใหม่เราลดราคาเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูแต่ละคันกันก่อนตอนนี้จะมีปาเจโร่ตอนนี้นะคะรถรุ่นนี้ค่ะราคาเราปรับลงค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะจะเป็นตัวปาเจโร่ตัวGT 2 ล้อตอนนี้ราคาลงเยอะจากราคา90 กว่า 80 กว่าตอนนี้เหลือ 798 แค่นั้นเองตัวรถ เดิมๆของเขาเลยนะคะนี่แหละหลังคาสายแคมปิ้งเอา ติดขึ้นหลังคาได้นะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นรถที่เป็นขับเคลื่อน2ล้อไม่จำเป็นต้องเป็นขับ4ก็ได้นะคะรายละเอียดตัวรถสีขาวรถเดิมๆสวยๆเลยไม่เยอะด้วยนะคะตัวนี้จะได้ตัวท็อปขับเคลื่อน2ล้อ เดี๋ยวดูภายใน นะคะ เนียนสวยๆเลยภายในเบาะสีน้ำตาลเบาะปรับข้างไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะแล้วก็เกียร์นะเกียร์ออโต้ ภายในสะอาดคอนโซลไม่มีช้ำเลยเดี๋ยวดูเลขไมล์กันก่อนเลขไมล์อยู่ที่120,000แค่นั้นเองแล้วก็ตัวนี้ได้แอร์แบ็กคู่ด้วย จอเดิมๆของเขายังอยู่เลยนะคะรถเข้าศูนย์ตามระยะเลยภายในสะอาดไม่มีช้ำเลยนะคะเดี๋ยวเราดูภายในกันก่อนอ่ะในจอได้จอ กลางที่ติดตั้งมาจากศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราพับขยับเบาะดูก่อนเบาะไฟฟ้านะคะตัวนี้ ได้เลยตัวรถนะคะภายในสะอาดดูด้วยเลยแล้วก็นั่งสบายด้วยตัวของปาเจโร่นะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะ 2.4 ดีเซลนะขับเคลื่อน2ล้อแล้วรายละเอียดการประหยัดน้ำมันถือว่าประหยัดมากแล้วก็ตัวนี้นะจะบอกว่า เขา เพิ่มเป็นแหลกหลังคาแคลรี่บอยเลยนะคะตัวรถจะได้ตัวสีขาวแล้วก็หลังคาดำนะคะข้างหลังนะคะตัวปาเจโร่ตัวนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์ถอยให้นะคะทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย มาดูกัน นี่ ใส่ของได้เยอะด้วยนะคะเบาะสามารถปรับพับได้สุดเหมือนกัน นี่รถเดิมๆสวยๆเนียนๆเลยท่านใดที่หารถ
ไปทำยังไงครับ
อ๋อสนใจทักได้เลยนะคะทิ้งเบอร์ได้เลยนะทิ้งเบอร์หานิดได้เลยข้างล่างนะคะแต่นี้ติดต่อกลับไปเพราะตัวนี้ราคาจัดโปรโมชั่นนะ ขอเบอร์หน่อยนะเบอร์เรา 088-016-4554 ติดต่อนิดได้เลยนะคะเดี๋ยวแคมเปญตัวรายละเอียดตอนนี้ดอกเบี้ยนะคะถ้าลูกค้าที่มีประวัติมีเครดิตดาว 0% นะคะตอนนี้ปีใหม่หารถสวยๆเนียนๆเจ้าของคนเดียวไปใช้ทักได้เลยนะข้างล่างเดี๋ยวติดต่อกลับนะคะแล้วก็ดอก
ฟังเสียงเครื่องหน่อย
ฟังเสียงเครื่องนะเดี๋ยวเปิดให้ดูแต่รถสวยจริงคันนี้น็อตไม่มีขยับเลย เราสตาร์ทให้ โอเคเดี๋ยวเราดูให้นะคะแป๊บหนึ่ง เปิดห้องเครื่องเลย เดี๋ยวเราเปิดห้องเครื่อง รถ ด้วยดีเซล 2.4 ขับ 2 เครื่องเนียนๆเลยสวยๆเลย ดูได้เลย รถ PPV ไว้ใช้นะคะห้องเครื่องนะคะห้องเครื่องน้ำมันไม่มีเยิ้มแน่นอนรับประกันเลยแล้วก็ตัวรายละเอียดตัวรถนะคะน็อตตรงห้องเครื่องไม่มีการไขเลยตะเข็บหน้านะ หรือฝากระโปรงนะน็อตยังอยู่เลยดูได้เลย รถไม่มีการเก็บสีแน่นอนการันตีเลยนะคะตัวนี้แล้วก็กันความร้อนนะยังอยู่ครบทุกอย่างเลยนี่น็อตเดิมเลยนี่มอกก็ยังอยู่ น็อตไม่มีขยับแน่นอน รถเจ้าของคนเดียวแล้วก็เข้าศูนย์ตามระยะ
โทรศัพท์มาไหม
ค่ะ
หรือโทรศัพท์มา
อ๋ออยู่ในออฟฟิศ
ต้องจดโทรศัพท์
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวโทรศัพท์แป๊บนึง ได้เบอร์ไลฟ์สดละ ได้เบอร์ละ เดี๋ยวติดต่อนี่ติดต่อกลับไปนะเบอร์ด้วยค่ะ
741พี่แม่
พี่แมนนะพี่แมนเดี๋ยวนี้ติดต่อกลับไปนะ จ้าเดี๋ยวพี่แมนดูแต่ละคันก่อนนะแต่รับประกันเลยคันนี้รถสวยจริงน็อตเดิมทุกตัวเลยนะคะรับประกันแล้วก็ไม่น้อยนะคะหลังการขายแล้วมี ดูแล รถนะคะรับประกันเครื่องเกียร์เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราคุยกันเพิ่มเติมในหลังจากไลฟ์สดอีกทีหนึ่งเนาะนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมก่อนนะคะหารถ PPV ของแบรนด์ Ford นะ เรามาดูกันก่อน ตัวนี้นะตัวนี้นะคะตัวรถจะเป็นปีนะคะตัวรถนะแล้วก็รายละเอียดตัวนี้จะเป็นสีแดง ด้วยแล้วก็รายละเอียดตอนนี้รถคันนี้จะบอกว่ามันเป็นตัวท็อปตัว Minor Change แล้วเครื่อง Bi-Turbo นะคะดูได้เลยตัวรถสีแดงแล้วก็ล้อแม็กเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อนเอเวอเรสต์ตัวนี้นะคะ แดงค่อนข้างจะสูงแต่ตอนนี้กลายเป็นมือค่อนข้างจะ แล้วก็ตัวนี้ แหลกหลังคาที่ มาหลายหลายตังค์เหมือนกัน นะคะแล้วก็ ต่างจังหวัด จะทำให้อีกคัน 2.0 เองนะคะเครื่องยนต์ไม่ได้ซีซีใหญ่นะคะเดี๋ยวดูรถตัวรถภายนอกกันก่อนตัวรถภายนอกนะคะเอเวอเรสต์ตัวนี้ไฟเฟยเขาก็แต่งมาเพิ่มนะคะ คันหนึ่งเลยท่อคู่นะคะเจ้าของก็ติดตั้งมาเพิ่มด้วยนะคะตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันในตัวภายในกันก่อนนะภายใน เปิดหลังก่อน ตัวนี้จะเป็นได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะจะบอกให้ว่าได้ฝาท้ายไฟฟ้า โอเค ตัวนี้นะคะได้ฝาท้ายไฟฟ้ารถสวยด้วยคันนี้จะบอกให้ว่าสวยจริงแล้วก็ภายในสะอาดนะคะน็อตนะคะฝาหลังนะคะทั้งสองอันเลยไม่มีแกะแน่นอนรับประกัน รถสวยๆเนียนๆแล้วก็รายละเอียดตัวนี้จะบอกว่าราคาเอเวอเรสต์คันนี้ก็ถือว่าถูกด้วยนะคะราคา60ต้นๆแค่นั้นเอง60ต้นๆหรือ60กลางๆได้หมดได้หมดเดี๋ยวเราลงมาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เบาะนะคะเบาะก็จะเป็นปรับตัวนี้นะคะปรับออโต้เลยนะคะปรับขึ้นปรับลงได้เลย ดูได้เลย นี่จะเป็นออโต้เลยนะคะเบาะ อันนี้เขาก็ติดตั้งมาเพิ่มนะกันรอยนะคะเจ้าของเดิมค่อนข้างจะรักษารถเลยเขากลัวรถจะเป็นรอยแล้วก็ติดตัวนี้มาเพิ่ม แล้วตัวนี้จะบอกว่าได้หลังคาสลูปตัวท็อปหลังคาดำนะคะเบาะภายในดำ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันก่อนนะเนี่ย โอเค นี่ได้ตัวท็อปสุดของเขาเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องห้องเครื่อง ข้างหน้าก่อนข้างหน้าตัวรถนะคะตัวรถของ Ford Everest นะคะเราดูเลขไมล์ก่อนเลขไมล์เข้าสู่ตรงตามระยะเลยนะคะดูได้เลยนี่ตะเข็บเดิมแน่นอนแกะได้เลยนะคะรอยอาร์คเดิมๆเราไลฟ์สดคือเพียวให้ดูเลยนะคะรถเดิมจริง นะรถไม่มีอุบัติเหตุ รถเดิมรถสวยรถเนียนนะคะรถ PPV นะคะท่านใดที่หา PPV ก่อนปีใหม่ราคาที่60กลางๆนะคะตัวนี้ก็แนะนำให้ใช้อีกคันหนึ่งนะไฟแนนซ์จัดได้เยอะดอกเบี้ยถูกด้วยนะคะ นี่ดูได้เลยภายในสะอาดคอนโซลสะอาดนะคะหลังคาก็จะเป็นหลังคาสลูปเดี๋ยวเรากดหลังคาสลูปให้ดู เดี๋ยวเรากดหลังคาสลูปให้ดู นี่ตัวรถนี่ดูได้เลย เก็บก่อน ตัวรถนะคะตัวรถเราสตาร์ทเครื่อง เราสตาร์ทเครื่องก่อน เครื่องนะคะตัวนี้จะเป็นเครื่อง bi-turbo นะคะเครื่อง 2.0 นะ สดเหรอสดนะทักมาได้เลยนะคะฝากเบอร์ไว้เดี๋ยวนี้ติดต่อกลับรถนะคะ โอนได้ปกติไม่มีปัญหา นะคะไม่ 7%นะ ดูได้เลย นี่
พาให้ดูหน่อย
เปิดหลังคาให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะคะนี่ได้เลย นี่ full option รถ PPV หารถเที่ยวก่อนปีใหม่ราคาปรับลงเยอะเลยนะคะ
เปิดได้ไหมพี่
ตัวไหนท้ายเหรอ
ตรงนั้นถูกแล้ว
ทั้ง นี่เหรอ
อันนั้นกดค้าง
นี่
ใช่กดได้ ต้องกดค้างไว้
เนี่ย นี่
ขอสเต็ป
โอเคเปิดได้เลยนะคะหลังคาสลูป นี่ได้เลยอันนี้ก็โอ้ยได้ rack หลังคาด้วย rack หลังคาค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะอันนี้ใส่ของได้เยอะด้วย
ดีเซลไหมคันนี้
ดีเซลจ้าเครื่อง 2.0 จ้าคันนี้เครื่องตัวใหม่นะคะ bi-turbo แล้ว ตัวประหยัดนะคะขับเคลื่อน2ล้อคันนี้ค่ะ
ข้างหลังมีติดตั้งไอซูซู
นะตัวเลยนะคะ ติดตั้งเลยนะ
เนี่ย ของเด็กอ่ะ
อ๋อค่ะไอ car seat ใช่ไหมใส่ car seat ได้ค่ะมีเลยนี่ใส่ car seat ได้ด้วยเด็กเด็กนั่งได้นะคะอันนี้ใส่ car seat ได้นะคะ ยังไม่ติดนะคะ นี่นะคะสลูปใส่ car seat ได้เด็กนั่งได้แล้วก็ ตัวนี้ได้ตัวท็อปขับเคลื่อน2ล้อเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อนเลขไมล์นะเลขไมล์รถเข้าศูนย์ตามระยะเลยนะคะ180,000เยอะจริงแต่เข้าศูนย์ตรงนะนี่มี อะไรนะเขาเรียก
เข็มทิศ navigator
เข็มทิศนะคะ navigator ทุกอย่างเลยตัวนี้นะคะ นี่หน้าก็สวยคอนโซลก็ไม่มีช้ำเลย
ช่วยแสดงคันเหยียบในรถคันนี้หน่อยคันเหยียบอ๋อคันเร่งใช่ไหมคะ
คันเร่งใช่ไหมคะ
อ่ะ
เราเปิด โอเค ดูห้องเครื่องด้วยไหมคะดูห้องเครื่องด้วยไหม
ดูหน้าจอมีอะไรบ้าง
หน้าจอนะคะเนตัวนี้เปิดเลย navigator
ตกลง
ตกลงนะคะเน
นอกไหม
มีกล้องหลังกล้องหลังได้ไหมเดี๋ยวเปิดกล้องหลังกล้องเหยียบกล้องหลังขึ้น
option ใช่ไหมคะ
ค่ะคันนี้ full option เลยค่ะขับเคลื่อน2ล้อกล้องชัดเจนนะคะนี่กล้องเลยชัดเจน กล้องชัดเจนเลยนี่นะคะ
อันนี้ขับสองขับสี่
ขับเคลื่อน2ล้อจ้าคันนี้
ไอเกียร์มันบวกลบมันคือใช้ยังไงอ่ะ
เกียร์บวกลบเป็น shift ค่ะเป็น shift ขึ้น shift ลงนี้ค่ะได้อยู่แล้วก็
อ๋อ
ไอตัวนี้ก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะแล้วก็ซ้ายอันนี้มันจะเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะกันไม่ให้ออกนอกเส้นทางค่ะตัวเนี้ย นะคะตัวนี้เลยแล้วก็สามารถสั่งการในรถได้นี่เป็นรูปนี้นะคะ เป็นตัวท็อปขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็รับโทรศัพท์ในรถได้
เป็นเราขอดูแป้นเกียร์หน่อยค่ะ
แป้นเกียร์ใช่ไหมคะดูได้เลยค่ะแป้นเกียร์ ไม่มีสนิมไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะทางเรามีการันตีให้นะคะรถทุกคันนะคะรถไม่ตรงนะคะแล้วก็รถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมีระบุในสัญญาให้นะถ้าลูกค้ากลัวต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงนะคะของเรามีรีวิวสดๆให้ด้วยแต่เรารู้หน้าห้องเครื่องกัน คันนี้น่าสวยอีกคันหนึ่งสีแดงสดใสเลยนะสีเฉพาะ ตัวนี้ โช้คนะคะ ห้องเครื่องเนียนๆสวยๆเลยมอกก็ยังอยู่ครบนะคะ มอกอยู่ครบฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงเดิมๆนะแต่จะบอกว่า ตัวรถมีการเก็บสีแต่ไม่มีอุบัติเหตุนะต้องแจ้งก่อนว่ามีการเก็บสีบ้างเพราะว่าสีแดงพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นรอยขนแมวแล้วก็เจ้าของเนี่ยเคลมประกันตามการอายุใช้งานด้วยนะคะแต่รถอุบัติเหตุไม่มีเดี๋ยวเราระบุให้ในสัญญาด้วยนะคะน้ำมันไม่มีซึมได้เลยดูได้เลยตะเข็บรอยอาร์คเดิม ตอนนี้ราคาเราเปิดไว้นะคะตอนนี้ Ford Everest ปี 19 นะคะเครื่อง 2.0 เครื่อง bi-turbo แล้วนะคะตัวนี้เราเปิดไว้อยู่ที่ 668,000 ขับเคลื่อน2ล้อท่านใดที่หา นี้สดได้ไฟแนนซ์ได้ทักมาได้เลยเนาะเบอร์นี้เดี๋ยวนุชแปะเบอร์ไว้ให้นะคะ แต่ตัวนี้น่าใช้ เติมอีกคันหนึ่งนะคะท่านใดที่หาของ Isuzu นะคะ Isuzu Mu X จะเป็นปี 20 นะคะ 20 ตัวรถนะคะรายละเอียดตัวรถตอนนี้นะคะตอนนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันก่อน ล้อเดิมๆเลยเดี๋ยวดูหน้ายางกันก่อนนะคะหน้ายาง Bridgestone นะคะหน้ายาง ตัวนี้ยางนะคะตัวยาง265 50 R20 แม็กขอ20ที่ติดมาจากศูนย์เลยนะคะตัวนี้ รีโมทเรามีให้2อันเลยนะคะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ตัวรถ Isuzu Mu X ขับเคลื่อน2ล้อ ท่านใดที่หารถขับเคลื่อนโทษทีขับเคลื่อน4ล้อ <laughs> ขับเคลื่อน4ล้อนะคะภายในจะเป็นสีน้ำตาลนะคะพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะจอเดิมๆของศูนย์ที่ติดตั้งมาเลยนะคะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะคะจะเป็นรุ่น Ultimate นะคะของ Isuzu Mu X นะตัวนี้ สีบรอนซ์นะคะรถสีบรอนซ์ภายในสีน้ำตาลเครื่องตัวนี้เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องตัวเครื่อง 3,000 แล้วนะไม่ใช่เครื่อง 1,900 นะคะราคาตัวนี้ป้ายแดงก็อยู่ที่ประมาณเกือบล้าน7กว่าเกือบ1.7 ล้านเนาะ อันนี้ ขายไปเกินครึ่งละ ตอนนี้ราคาเราก็จัดโปรโมชั่นก่อนปีใหม่ ท่านใดที่หารถ PPV ที่เป็นรถ7ที่นั่งนะ อันนี้แนะนำให้ใช้อีกคันเลยนะคะ รถสวยรถเดิมไม่ตรงศูนย์ตามระยะ เดี๋ยวเรามาดูท้ายกันนะ ให้ทั้งหมด 1 2 3 4 นะคะ 4 จุดนะคะ ตัวรถเนียนๆรถบ้านแท้ๆเลยคันนี้นะคะ ท่านใดที่จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะ ตัวนี้ รถไม่มีแวต 7% นะครับโอนทุกคันนะของเราไม่ต้องห่วงเรื่องการโอนนะคะ ตรวจสภาพผ่านทุกคันรับประกันการันตีเลยนะ อ่ะ นี่ตัวท็อปสุดจะเป็นแบบ ฝาท้ายจะเป็นแล้ว รถเดิมๆหน้าสวย ดูได้เลย รถเดิมๆหน้าสวยๆนี่น็อตไม่มีขยับแน่นอนการันตีเลย เจ้าของคนเดียวนะคะ ใช้คนเดียวเลยนะคะรถบ้านแท้ๆเลยดูได้เลยตะเข็บรอยอาร์คเดิมแน่นอนไม่ตรงศูนย์ตามระยะ เข้าศูนย์ตลอดนี่ดูได้เลย ที่ไว้เก็บของไว้รองเท้าก็ได้นะคะ อันนี้ไว้รองเท้าก็ได้ไว้ของก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะเสริมขึ้นมาสำหรับเด็กนั่งข้างหลังก็ได้ นี่นะคะต้องสองหลังเลย จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ตัวท็อป หารถเนี้ยราคาไม่ถึงล้านก็ตัวนี้ก็แนะนำให้ใช้เลยเพราะว่า ก็จะอยู่ประมาณเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อน ไมล์ไม่เยอะตัวนี้ ออปชั่น เขาก็จะมีแจ้งเลยนะ ตัวกรองน้ำมันตัวรายละเอียดตัวรถนะคะตัวคันนี้ก็จะแจ้งรายละเอียดเนี่ย 76,000 แค่นั้นเองนะคะ เครื่องเสียงเดิมๆเลยนะอัตราการกินน้ำมันตัวที่ดีเซลก็อยู่ที่การระยะใช้งานของตัวรถนะคะ นี่จะเป็นตัว full ชิปมือ
ดูห้องเครื่อง
ห้องเครื่องนะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูด้วยนะคะ ห้องเครื่อง PP มีหลายคันนะ PPV แล้วก็ราคาที่ไม่สูงมาก อันนี้แนะนำอีกคันหนึ่งให้ใช้เลยนะคะ ตัวรถ ดูได้เลย ห้องเครื่องสวยๆเลยนะคะ เครื่อง 3,000 Isuzu DDI นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์นะคะน็อตนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะ ดูได้เลย สตาร์ทติดง่ายด้วย น้ำมันไม่มีซึม กันความร้อนเดิมยังอยู่นะคะสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็ตัวเพจของตัวรถนะคะ ก็ไม่มีการแกะการไขทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวรถ
จังหวัด ได้ไหม
ต่างจังหวัดออกได้ค่ะอยู่ที่เครดิตเลยเรามีเจ้าหน้าที่เซ็นถึงที่นะคะท่านใดสนใจทักเบอร์ได้นะคะติดเบอร์ไว้ให้ เสร็จแล้ว ถ้าลูกค้าที่มีประวัติหรือมีเครดิตดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่2 บาทนิดเดียวเองนะคะ 2.79 นะฝากเบอร์ได้เลยต่างจังหวัดได้นะคะอยู่ที่เครดิตหลักๆเลยนะคะไม่ต้องลงมากรุงเทพนะคะสาขาเซ็นได้เลย มีบริการส่งถึงที่ด้วยนะ ราคาตัวนี้นะคะเราเปิดไว้ 988,000 นะคะทักเบอร์ติดตั้งเบอร์ไว้เลยแล้วก็อย่างไงเดี๋ยวติดต่อกลับนะคะราคาก็คุยกันได้อยู่ไม่มีปัญหานะคะ สนใจยังไงไหมมาอีกไหมคะดูห้องเครื่องไหม เนอร์แบรนด์โตต้าจะบอกว่าตอนนี้ราคาเราปรับก่อนปีใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน จะเป็นแบรนด์โตต้านะคะฟอร์จูเนอร์ตอนนี้โตต้าราคาเราปรับลงมากๆเลยแล้วไมล์ไม่เยอะด้วยคันนี้ ไมล์ไม่เยอะด้วยไมล์ไม่เยอะไมล์น้อยไมล์อยู่ แค่นั้นเองโตต้าฟอร์จูเนอร์ตอนนี้นะคะรถปี ตัวนี้จะเป็นปี 20นะคะตัวรถปี 20 นะแล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะตัว G ขับเคลื่อน2ล้อตัวรถนะคะดูได้เลยกระจังก็จะเป็นกระจัง กระจังดำนะคะจะไม่ใช่โครเมียมนะคะตัวนี้จะเป็นตัว G โลโก้โตต้าก็ยังอยู่นะคะตัวนี้อันนี้ได้สีขาวด้วยสีขาวบุก ให้สองพวงนะ มีให้สองพวง ดูได้เลยภายในนะคะภายในจะเป็นสีดำนะดูได้เลยนะนี่ไมล์น้อย ตัว G จะเป็นแบบนี้นะคะภายในดำ รถสะอาดน่าใช้ เครื่องเสียงเดิมๆเลยนะกล้องหน้าเจ้าของเดิมเขาก็ติดตั้งมาให้นะคะตัวนี้ เป็นรถ PPV ที่เป็นขับเคลื่อน2ล้อสเปคนะคะสเปคก็คือเครื่อง 2.4 ดีเซลนะ ภายในเบาะไม่มีช้ำเลย ดูตะเข็บได้นะรอยเข็บตะเข็บรอยอาร์คนี่รอยอาร์คเราตะเข็บเดิมเลย2ชั้น รถไม่มีอุบัติเหตุเรามีระบุในสัญญาให้นะคะว่ารถทุกคันนะคะไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเลขไมล์ตรงนะคะ ดูได้เลยไมล์น้อยไมล์แค่50,000 กว่าโลเองดีเซลแทบจะไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวเราขยับมันนิดนึง รถเราเยอะค่ะที่จอดเราเต็ม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นปี 20นะคะราคาตอนนี้เราเปิดไว้อยู่ที่ 958,000 นะคะท่านใดที่หารถ Fortuner ราคาไม่ถึงล้านอันนี้ก็แนะนำให้เพราะเราจะลดก่อนปีใหม่เนาะก่อนปีใหม่หารถท่องเที่ยวนะคะสายลุยสายแคมปิ้งนะคะรถ PPV ที่เป็น7ที่นั่ง ให้ใช้จริงๆต้องบอกว่ารถตอนนี้ราคาเราปรับลงเยอะแทบจะทุกคันเลยท่านใดที่หารถตอนนี้นะคะที่ราคาไม่สูงแล้วก็โปรโมชั่นแต่ราคาอย่างเงี้ยแนะนำเลยตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์โตต้านะคะโตต้าฟอร์จูเนอร์มีรถสวยๆที่เรามาดูท้ายกันหลังสวยจริงแบบ นี่ดูเลย นะคะท้ายนะน็อตไม่มีขยับเลยดูได้เลย แอร์ถึงทุกมุมนะภายในสีดำ กลิ่นใหม่จะบอกว่ากลิ่นใหม่ของรถยังอยู่เลยนะเนี่ยจะบอกให้ นี่ตะเข็บเดิมท้ายไม่มีแตะหน้าไม่มีแตะรถสวยรถกิ๊บๆเลย ท่านใดสนใจฝากเบอร์ได้เลยนะคะเดี๋ยวนี้ไลฟ์สดเดี๋ยวนี้ติดต่อกลับไปต่างจังหวัดออกได้นะต่างจังหวัดออกได้แล้วก็ท่านใดที่มีประวัติหรือมีเครดิตตัวรถจัดได้เต็มเลยนะคะแล้วก็ผ่อนสบายๆถึง84งวดเลยนะคะท่านถามได้เลยถามได้เลย อันนี้จะเป็นตัว G นะฝาท้ายยังไม่ใช่ไฟฟ้านะคะตัว G ราคาก็จะจัดโปรโมชั่นก่อนปีใหม่ราคาจากล้าน up นะคะตอนนี้ปลายปีเราก็ปรับลงหลายคันอยู่เหมือนกันนะคะท่านใดสนใจทักมานะทักมา PPV ทุกคันนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมแต่ละคันอีกทีหนึ่งนะเอาจบที่ PPV ก่อนนะคะ7ที่นั่งแต่ พอดีจะบอกว่าเขาให้ราคามาแล้วหลายคันเรามาดูกันก่อนว่ารถอะไรมั่ง นี่หลายคันเหมือนกันนะคะท่านใดที่หารถเก๋งเล็กนะคะ
เจ็ดที่นั่ง300,000 กว่ามีไหม
เป็น Fortuner รถเพิ่งเข้ามาได้ไหมฝากเบอร์ไว้เลยค่ะ
อันนั้นไง
เออใช่
ว่า
อินโนวามันเป็นรถเบนซินหาดีเซลหรือเบนซินคะ หาดีเซล
ให้ขอเบอร์เขาก็ได้
อ่ะ
ก็ได้อะ
เอาเบอร์มาเอาเบอร์มาเดี๋ยวเราคุยไปไม่เป็นไรเรามีทั้งเบนซินและดีเซลนะคะมี
เออ เอาเบอร์พี่มา
088จ้า
เอาดีเซล
ดีเซลนะ 088 016
016
4554มีดีเซลมี Fortuner อยู่คันหนึ่งรถปี 09 แต่เรายังไม่ลงโฆษณานะรถเราเพิ่งเข้ามาด้วยนะคะราคาน่าจะ300,000ไม่เยอะด้วยนะคะเป็นขับเคลื่อน2ล้อรถสีดำบอกไว้ก่อนให้สนใจก่อนแล้วค่อยว่ากัน <laughs> โอเค ได้ก็ PPV เราจบกันตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูรถเก๋งเล็กเพิ่มเติมอีกนะคะ